ผู้สื่อข่าวรายงานว่าผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังหินจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งชื่นชอบวิถีเกษตรเป็นชีวิตจิตใจจึงได้วางแผนช่วงหลังเกษียณอายุราชการด้วยการลุยทำสวนอินทผลัมในพื้นที่กว่า 20 ไร่ สร้างความโดดเด่นสวนอินทผลัมทั้ง 5 สายพันธุ์จำนวนกว่า 400 ต้น เพื่อเป็นทางเลือกให้แก่ผู้บริโภค และเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาชมชิมช็อปแชะกลางไร่อินทผลัมซึ่งตั้งอยู่กลางธรรมชาติและทิวเขาล้อมรอบนับเป็นสวนอินทผลัมที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอวังโป่ง ผู้สื่อข่าวจึงเดินทางไปที่สวนภูชมจันทร์ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 16 ตำบลวังหิน อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ พบกับนางวรรณคำ เนตรแสงดี อายุ 58 ปี เจ้าของสวนอินทผลัมที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอ ได้เปิดเผยกับทีมข่าวว่าปัจจุบันยังคงดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังหิน และในอีก 2 ปีจะเกษียณอายุราชการ ก็เลยมีความคิดอยากจะหาอะไรทำช่วงหลังเกษียณ ประกอบกับตนเองมีความชื่นชอบในวิถีเกษตรเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จึงปรึกษากับทางครอบครัวก่อนเกิดแนวคิดอยากทดลองปลูกอินทผลัม เนื่องจากมองว่ายังคงเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ที่คนปลูกยังไม่แพร่หลาย และเป็นที่ต้องการของตลาด จากนั้นจึงตัดสินใจปรับเปลี่ยนพื้นที่สวนยูคาลิปตัสเดิม พร้อมหาพันธุ์ต้นอินทผลัมมาปลูกราว 20 ไร่จำนวนกว่า 400 ต้น โดยแยกออกเป็น 5 สายพันธุ์ประกอบด้วย พันธุ์บาฮี พันธุ์โคไนซี่ พันธุ์ชิชิ พันธุ์คาลาส และพันธุ์อัมเอ็ดดาฮาน ซึ่งเกิดความหลากหลายและเกิดทางเลือกให้แก่ผู้บริโภค รวมทั้งเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบสไตล์การท่องเที่ยวเชิงเกษตร ได้มาชมชิมช็อปแชะ ถึงกลางไร่อินทผลัมพร้อมเลือกซื้อเป็นของฝากกลับบ้านได้อีกด้วย
จะไม่เท่ากันนะคะ ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของต้น
ค่ะ
อาจจะมี 16 18 ก็มีนะคะ 20 ก็มี
อ๋อ
แล้วก็ต่ำกว่า
อ๋อ
10 ก็มี เพราะฉะนั้นโดยเฉลี่ยแล้วก็น่าจะอยู่ที่ 10 ทลายต่อต้น
อ๋อ ค่ะ
แล้วทลายหนึ่งก็จะอยู่ที่ไม่ต่ำกว่า 3 กิโลนะคะถ้าคิดโดยเฉลี่ยนะคะ
อืม ค่ะงั้นถ้ารวมๆแล้วต้นหนึ่งโดยเฉลี่ยแล้วก็ประมาณ30กิโลขึ้นไป
ประมาณนั้นค่ะ ค่ะมาสวนภูชมจันทร์ของเราทั้งทีนะคะกลับมือเปล่าไม่ได้นะคะ นี่คือวัฒนธรรมของเราจะต้องมีของฝากวันนี้ฝาก โคเนซี่สีแดงไปก่อนนะคะ แบ่งกันทุกคนจะตีกันนะ
ไม่ได้ทำปากเล็กไม่ได้อยู่แล้ว
เป็นไงครับรสชาติ
อร่อยมากค่ะ หวานกรอบค่ะ
ข้างในมันก็จะ
เตียงกินทางนี้ทางขวางทางขวาง
เป็นลาจะเน่า
เออ มันจะหวาน
นี่คือเทคนิคใช่ไหมคะ ถ้ากินทางนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ได้ ปีขมฝาด
อ๋อเหรอ
หนูได้สีแดง
ความฝาดจะเยอะ
เขาบอก ต้องกัดเยอะๆกินทีครึ่งลูกเลยอ่ะ
ต้องกัดทางเอออย่างนั้นแหละ
ค่ะ
กิน
ใช่
กัดทางยาว
ทีครึ่งลูก
<laughs> มันจะหวานเห็นไหม
กัดทีครึ่งลูกอ่ะ
ถ้าเรากัดตรงปลายมันจะฝาด วิธีการกิน
ถ้ากัดตามยาวความหวานมันจะวิ่งทั่วถึง
ใช่ บางคนก็จะกัด
เนื้อสัมผัส เหมือนกับ มันหอมค่ะ เข้าไปแรกคือหอม
ใช่
หอมแล้วก็ตามด้วยหวาน
ใช่หวานกรอบ
หวานแล้วก็มีความกรอบของเนื้อ
อืมใช่
มันไม่เหมือนกับ ไม่เหมือนกันนะ
มันไม่ฝาดเหมือนเจ้าอื่นนะคะจริง
เนื้อมันกรอบแล้วมันหวานอยู่ในเนี้ยค่ะ อยู่ในรสสัมผัสอร่อย นี่คือสวนชื่อสวนอะไรคะ
สวนภูชมจันทร์ค่ะ
อ๋อ ที่นี่ปลูกอะไรบ้างคะ
ที่นี่หลายอย่างนะคะ แต่ที่ปลูกเยอะหน่อยก็เป็นอินทผลัม
ค่ะ ค่ะ แล้วปลูกไว้กี่ไร่คะ
อินทผลัมมีทั้งหมด 20 ไร่ค่ะ
20ไร่นี้ปลูกกี่ต้นนะคะ
รวมทั้งตัวผู้ด้วยนะคะ ก็ประมาณเกือบ 400 ค่ะ
อืมก็คือผอได้ดูแลเองกับครอบครัวใช่ไหมคะ แล้วนี่ปลูกมากี่ปีแล้วคะ
ปีนี้4 ปีค่ะ 4 ปีเต็ม
4 ปีแล้วได้ผลผลิตมา
ค่ะ ได้ผลผลิตปีที่แล้ว จะออกประมาณ 25%
อืมแล้วปีนี้อะคะ
ปีนี้ 100%ค่ะทุกต้นค่ะทุกต้น
ปีนี้ 100% เลยอ๋อ
แต่ที่สวนปีนี้นี่มันออกเยอะใช่ไหมคะ ออกเยอะมากกว่าปีที่แล้ว
ค่ะ
เราก็ ตัดเกรดเป็น A B C
อื
3 4 5 ในลักษณะนี้นะคะ
ม อืม
แต่ต้องบอกว่าไม่ว่าเกรด A เกรด B เกรด C ไม่ต่างในเรื่องรสชาติ
แล้วเกรด
อืม
A นี่ราคาเท่าไหร่อะ
เกรด A 500 นะคะจะ
อย่างนี้นี่
ค่ะ
A ใช่ไหมคะ
ค่ะอย่างนี้ A ค่ะ ลูกใหญ่อย่างนี้
อืม
A
อืม
เราเน้นที่ว่าลูกใหญ่นะคะ ลูกใหญ่หวานชื่นใจแล้วก็กรอบนะคะกรอบอร่อย
อืม
จะออกจะของเราปีนี้ที่ว่า A B C เนี่ยเกรด C เกรด B เนี่ย หวานกรอบ
แต่
ไม่แตกต่างจากเกรด
ลูกจะเล็กลงมาตามไซส์
ค่ะลูกใช่ค่ะ ลูกเล็กลง
แล้ว B นี่เกรด
อืม
B นี่ราคาเท่าไหร่อะคะ
แล้วถ้าเป็นบาฮีนะ แต่
ก็บาฮิงนี่คือสีแดงใช่ไหมอ๋อสี
ไม่ค่ะ อันนี้โค
อันนี้
เหลืองอ๋อ
เรซี่ ค่ะ
โครินซี่
ค่ะ ถ้าบาฮีสีเหลืองเนี่ย เกรด A 500 B 400 C 300
อืมโอเค